สิ่งที่ผมกลัวที่สุดเลยนะ Cape of Fear เลยตอนนี้คือไอ้นี่เลย ทรัมป์นะ เออผมก็ไม่รู้นะ แต่อาจจะไม่มาถึงก็ได้ผมไม่ทราบ เพราะว่าเราอยู่อันดับที่สิบกว่า ตอนนี้คุณทรัมป์ก็จะโฟกัสอยู่ประมาณ top ห้าโดยประมาณ
ถ้าเอาเฉพาะปีที่ผ่านมาเดือน หนึ่ง ถึงเดือน สิบเอ็ด เนี่ย เราก็เข้าไปอยู่ใน Terrible เท็น แล้วนะคะพี่หมู
เออนี่แหละ ก็อันนี้คือต้องจับตาดูผมก็ไม่รู้ไงว่าคุณทรัมป์เนี่ยเขาจะคิดยังไงอ่ะ แน่ๆคือเจ็ดคนเนี่ยโดนแน่นอน ยกเว้นว่าเขาจะแก้ลำเช่นไต้หวันเนี่ยส่ง
ค่ะ อืม
ที เอส เอ็ม ซี ไปเลย ที เอส เอ็มซี
ลงทุนแสนล้าน
ลงทุนแสนกว่าล้านอ่าอย่างนี้ทรัมป์บอกโอเค
ค่ะ
จริงๆเราควรจะทำไงรู้ไหมครับ เราควรจะส่งปตทไปซื้อ แอล เอ็น จี เยอะๆส่งเก้าแปดผมคิดว่ามันจะช่วยเยอะนะ เพราะจริงๆอ่ะเราอ่ะ เกินดุลเขาในเชิงตัวเลขมันไม่เยอะ สามสี่สิบ billion ดอลลาร์สำหรับคนอื่นเนี่ยเป็นร้อยสองร้อยสามร้อยไปนู่นนะฮะของเรามันยังตัวเลขนะ absolute มันไม่เยอะเพราะไซส์เรามันเล็ก แต่ว่าแค่เราไปซื้อเนี่ยน้องเชื่อไหม ปกติเนี่ยถ้าเราไปซื้อพลังงานอย่างเดียวเนี่ยโหพลังงานเนี่ยมันสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ จี ดี พี แล้วนำเข้า มันเยอะขนาดนั้นเลยนะ และ แอล เอ็น จี นี่มันมูลค่ามันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราไปซื้อแค่ แอล เอ็น จี น้ำมันนะ แล้วก็ไอเนี่ยที่ผมบอกถั่วหรืออะไรนิดๆหน่อยๆซื้อมาเถอะ ผมเชื่อเลยนะว่า อันคือมันเป็นสิ่งที่เราต้องซื้ออยู่แล้วเหมือนกับท่านถ้าพี่บอกน้องกีฬาน้องกีฬาไปซื้อสินะ เอ่ออะไรลาลาแมไม่ใช่ลาไม่ใช่ลาเมอนะลาแมลาเมออะไรเนี่ยแต่น้องก็มาใช้น้องก็ใช้อยู่แล้วยี่ห้ออะไรไม่รู้อ่ะพี่ก็ไม่รู้หรอกอะไรอย่างเงี้ยเออมันก็โอเคป่ะ
ค่ะ ค่ะคือเราก็แค่ เราก็แค่เปลี่ยนเจ้าที่เราจะซื้อถูกไหม
อ่า ใช่แค่แสดงเจตจำนงให้คุณทรัมป์ก็เห็นว่าโอเค
คือเป็นสิ่งที่เขาใช้อยู่แล้ว ค่ะ
อ่าเราเรายินดีนะครับยินดีที่จะลด การได้ดุลคุณ <laughs> นะอ่าโอเคไหมแล้วก็
ค่ะ
อาจจะไป อาจจะไปซื้อคนอื่นน้อยลงไม่เป็นไร เช่นไปซื้อออสเตรเลียน้อยลงได้ไหมได้ไปซื้อซาอุไปซื้อกาตาร์พวกแก๊สอะไรน้อยลงไม่เป็นไรครับแต่ว่าไปซื้ออเมริกาเยอะขึ้นผมผมพูดจริงๆมันดีกว่านะแต่เผอิญผมไม่เห็น เลย ว่าเรามีทำอะไรเลย ไม่มีเลยไม่มีใครพูดถึงเงียบ เงียบสนิท ก็ต้องกลับมาสรุปแล้วกันนะครับว่า ถ้าไม่นับความเสี่ยงนี้แล้วกันผมคิดว่า เรามี upside สักร้อยจุดเมื่อกี้เราพูดน้องลงๆนะประมาณนี้แล้วกันนะ Century Break ผมว่าแค่นี้ก็ดีใจแล้วนะ ทุกท่านก็เริ่มมีความหวังนะ เพราะว่าอย่างที่ผมเรียนเนี่ยครับว่าก็จะมาจาก
ค่ะ
สามสี่ กลุ่มที่ผมพูด เนาะแบงก์ก็อาจจะเป็นภาษาผมเรียกว่าแบงก์เนี่ยเป็นตัวอะไรดี เป็นตัวค้ำยัน อ่า ค้ำจุนใช่ไหมครับ อ่าแล้วที่เหลือก็ถึงจะเป็นตัวผลักดัน ใช่ไหมตัวค้ำยันต้องมีก่อนนะเสร็จแล้วต้องถึงจะมีตัวผลักดัน แต่ตัวกดดันตรงนี้ผมว่าน้อยละอ่ามันมีสามอย่างนะครับกดดันผลักดันค้ำยันอ่าเราต้องมีสามกลุ่มฮะแต่กลุ่มที่เยอะที่สุดตอนนี้ที่ผ่านมานะคือกดดันครับ
ค่ะ
ทุกคนจะร้องเพลงนั่นแหละคือความกดดันทุกวันเลยฮะ ตื่นมาเอาอีกแล้ว
ตัวตัวกดดัน ตัวกดดันมันน่าจะ จะเหลือน้อยแล้วใช่ไหมคะ ตัวค้ำยันมีแล้วนะคะ คือแบงก์ตัวผลักดันที่พี่หมูบอก
ใช่
กัลฟ์ ปูนใหญ่ ปตท ซี พี ออล นะคะ เดลต้าด้วยหวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ
ใช่ใช่
มีกลุ่มไหนที่อาจจะเป็นตัวกดดันเราไหมคะพี่หมูที่เราต้องระมัดระวัง เราจะได้ไม่ไปยุ่งกับหุ้นกลุ่มกดดัน
กลุ่มส่งออกไงฮะ ที่ผมพูดไงว่าถ้าเกิดเจอทรัมป์เข้าไปก็
ค่ะ
ก็เหนื่อยเหมือนกันนะฮะ คืออันนี้ผมผมก็บอกไม่ได้นะเพราะผมก็ไม่รู้ว่าเดาใจแกไม่ถูกนะ ก็ก็จะต้องระวังไว้นิดนึงนะครับเพราะว่าจริงๆกลุ่มส่งออกไทยไม่ได้มีเยอะนะ
ค่ะ
ก็มีแค่กลุ่มพลังงานกลุ่มน้ำมันซึ่งผมว่าเขาคงไม่มายุ่งกับเราหรอกเพราะเราส่งออกไปเยอะนะครับแล้วก็
ค่ะ
แต่เป็นกลุ่มที่บางกลุ่มที่อาจจะเป็นเป้าหมายเช่นอะไรครับ เช่นกลุ่มอันนี้ผมคิดเองนะกลุ่มยางผมไม่รู้เขาจะทำหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าอาจจะไม่เพราะว่ามันน้อยครับอันมูลค่ามันไม่ได้เยอะ อันที่สองคือถ้าเขาทำเนี่ย เขาก็ไม่รู้จะไปซื้อไข่เยอะๆมันไม่มี คือบางทีเนี่ยเวลาสังเกตมาบางอย่างคุณแม่คุณทำเขาขึ้นภาษีบางอย่างของแคนาดาเปล่า เพราะอะไรฮะเพราะว่าบางอย่างเขามองแล้วไม่ไม่รู้จะไปเอาที่ไหนมาแทนเนี่ย
ค่ะ อืมเช่นพวกน้ำ
เขาก็จะขึ้นน้อยเอ่อเห็นไหมเหมือนกันนะฮะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่า
พลังงาน ขึ้นแค่สิบเปอร์เซ็นต์
อันไหนที่เขาหาแทนได้ก็เอาเต็มที่เลย แต่สำหรับประเทศไทยหลายสินค้าเนี่ย มันทดแทนยากนะครับ มันไม่ไม่ไม่ง่ายอย่างนั้น ดังนั้นเนี่ยผมว่ามันอาจจะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็ได้นะครับของเราเนี่ยมีสินค้าหลายอย่างที่ที่ที่ค่อนข้างจะทดแทนยาก อย่างเช่นยางรถยนต์ สมมติว่าถ้าประเทศไทยเนี่ยโดนหมดเลยนะ จริงๆตัวนี้ก็โดนอยู่แล้วนะครับ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคำถามคือถ้าจะโดนอีกเยอะๆเนี่ยผมว่า คนที่ลำบากที่สุดคืออเมริกาเนี่ยเพราะว่า มันจะขึ้นเยอะมากเพราะว่าเขาไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนถูกกว่า ผมก็เลยเชื่อว่าไม่ไม่ไม่น่าจะโดนเท่าไหร่ ดังนั้นบทสรุปก็คือกลับมาว่าความเสี่ยงมีครับแต่ไม่เยอะเพราะว่า
ค่ะ
สินค้าเราอย่างเช่นอาหารสัตว์เลี้ยงเราก็เป็นเจ้าใหญ่ ถึงในเชิงประเทศนะครับเราเป็นเจ้าใหญ่ น้องปลาทูน่าเราก็เป็นเจ้าใหญ่ ของโลก นะครับยางก็เป็นเจ้าใหญ่ของโลกแต่ข้าวไม่ใช่นะครับข้าวนี่เขาไป เขาไม่ได้สนใจเท่าไหร่ จริงๆข้าวเราเป็นเบอร์สองของโลกนะเราไม่ใช่เบอร์หนึ่งนะครับ โดนอินเดียทิ้งไปเยอะนะครับตอนนี้ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่า downside ตัวกดดันไม่เยอะ ตัวค้ำยันมีชัดเจน อ่าอย่างน้อยเราก็จะเห็นกลุ่มปูไม่ใช่กลุ่มปูน กลุ่มแบงค์นะครับกลุ่มแบงค์แล้วก็กลุ่ม
ค่ะ
non-bank ก็ได้คุณจะเรียกยังไงเนาะตอนนี้ก็อยู่ประมาณนึง แล้วก็พอปรับขึ้นไปก็จะเป็นกลุ่มที่ผมพูดเราก็เป็นกลุ่มนะอาจจะไม่ใช่หุ้นตัวเดียวนะครับเป็นกลุ่ม
ค่ะ
นั้นทั้งหมดเนี่ยเราก็จะให้มาให้เราเห็นภาพคือถ้าเราไปคุยแบบตลาด SET SET fifty คุณไม่รู้เรื่องครับเพราะอะไรครับมันมั่วหมดแล้วมันกระจายตัว แต่ถ้าเราคุยแบบที่ผมพูดเนี่ยเราจะเห็นภาพละแล้วเราก็จะเสริมไปนิดนึงเช่น
ค่ะ
เอ โอ ที เนี่ย มันก็โอ้โหเท่าไหร่ครับก่อนสี่สิบบาทมั้ยใช่ไหม ถ้าวันนั้นลงไปเนี่ยทำไม่ได้อะใช่ไหมถามว่าแล้วเรา เอ โอ ที จะลงไปสามสิบบาทไหม มันก็มีอยู่เรื่องเดียวนะที่ทำให้เขาลงตอนนี้นะก็ที่มันโตไปสองครั้งแล้ววะก็คือเรื่องอะไรครับ King Power โอ้ Power จริงนะ มาทีไรนี่เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงเลยนะเสียงฟ้าฟาดเลยนะเออใช่แต่ว่าถามผมว่า
คู่ค้าหลัก ค่ะ
เอ โอ ที เนี่ยจะลงไปสามสิบบาทไหม ผมเชื่อนะลงมาสี่ตามสี่สิบบาทมีคนซื้อแล้ว เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะ เอ โอ ที มันมีความเป็น monopoly และ King Power เราก็ต้องยอมนะ นะ เขาไม่ใช่เขาอาจจะเป็นเขาอาจจะใช้ concept นี้นะคุณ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 เคยมีคนพูดคำนี้กับน้องว่า too big to fail
ค่ะ อา
คือ King Power ไม่ได้ถ้าอยู่ไปนะ
ใหญ่ จะล้ม
ผมถามว่า
ค่ะ
ใครจะมาแทนเขา ไม่มี คือไม่ใช่ไม่มีคนมาแทนในเชิงธุรกิจนะครับแต่ว่า ในเชิงผลประโยชน์ในเชิงของอะไรหลายๆอย่าง มัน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 ยากเหมือนกันนะ
อืม ดังนั้นก็คือต้องต้องประคองที่
เออ
ถูกไหมคะ มันทำให้ต้องประคับประคอง
บางครั้ง ใช่
ต้องไม่ให้เขาล้ม ค่ะ
บางครั้งมันก็ต้องมองในมุมนั้นนะครับบางทีเราไม่รู้นะในมุมผมอะ
ค่ะ
คือแหมขนาดเฟดก็ยังอุ้มตะแบงอะไรเต็มไปหมดเลยนะอันนี้อันนี้เขาก็ถ้าเรามองในมุมกลับอะ หนึ่งสัญญาที่มีเนี่ย สัญญามันตอนนี้มันไม่เป็นสัญญานะเพราะว่าเพราะว่าเอ่อ King Power บอร์ดจีไม่มีตังค์นะแต่ถ้าเกิดเขาเจ๊งไปอ่ะไม่ต้องคุยแล้วครับสัญญาต้องเป็นสัญญาหรือเปล่าไม่มีแล้วสัญญาก็
ขอเลื่อนขอเลื่อน
สัญญาก็สายันเลยจบเลยนะฮะตกพระอาทิตย์ตกไปเลยแต่ แต่ถ้าเกิดเขาไม่เจ๊งมันกลับมาเออเขาก็อาจจะได้ถูกไหมผมมองแบบนั้นนะผมก็เลยแฟร์กับเขานิดนึงว่าเออจริงๆแล้ว การการทำตรงนี้แล้วมันก็ไม่ได้จริงๆตัวเลขมันไม่เยอะนะครับแต่คนน่ะไปไปไปลงโทษเขาในมุมที่ว่า
ค่ะ
เฮ้ยมันมันไม่โปร่งใสมันอะไรอย่างเงี้ย คือคือผมผมไปคิดอย่างนี้นะ คือเขาไม่ได้ให้เงินนะ เขาก็แค่ delay ไปหน่อยนึงเราก็ต้องยอมรับแล้วผมไปดูงบ King Power นะ เขาก็มีปัญหาจริงๆนะผมก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่จริงๆน้องน้องทีได้สังเกตอะ หนึ่งคนจีนเข้ามาน้อยถูกไหมถามว่าถ้าคนชาติอื่นเข้ามาเยอะก็จะซื้อของเยอะ ไม่เยอะ
อืม เพราะว่าคือพฤติกรรม
น้องคนรัสเซียเหรอจะไปซื้อมะม่วงไหมอะ
คือแต่ละชาติก็ต่าง
ไม่ซื้อคนยุโรปจะซื้อไหมมะม่วงไม่ซื้อ
ค่ะ
ทุเรียนใช่ไหมไม่ซื้อ คือประเด็นคืออย่างนี้ครับถ้าคนจีนมาน้อยเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะครับที่ King Power จะซื้อตัวขายน้อย ผมเชื่ออย่างนั้นนะแล้วเดี๋ยวนี้เนี่ยจริงๆผมว่า
อืม
ลองไปดูสิครับ คนเนี่ยซื้อของเนี่ยมันไม่ได้แน่นเหมือนสมัยก่อนนะ แต่มันก็มีเยอะระดับหนึ่งดังนั้นเนี่ย ผมมองว่า เอ โอ ที ละกัน ต่ำสี่สิบบาทอ่ะ มันคือ downside แล้ว
ค่ะ
แบบนี้ละกันก็ก็คิดว่า เอ โอ ที น่าจะกลับมาห้าสิบบาทได้ถ้ากลับมาห้าสิบบาทก็อาจจะบวกกันสักสิบจุดห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยห้าจุดสิบจุดก็ก็เรียกว่าลูกออสของเราเนี่ยยังไงก็ก็ยังก็ ถึงจะไม่เป็นกบนะ แต่ก็ไม่ถึงกับเป็นนะเออจากถึงถึงถึงปลามคงไม่ได้กินไปหรอกครับนะมันคงไม่ได้ล้มหายตายจากไปหรอกนะครับ ก็ลองดูครับตัวเป็นตัวหนึ่งนั้นที่ผมคิดว่าถ้ามันต่ำๆนะสามสี่สิบบาทเนี่ย ผมว่าน่าสนใจนะครับเพราะว่าเขา monopoly ครับ
อืม
เราคือเราผมไม่ได้บอกว่าเขาบริหารดีเลิศประเสริฐศรีเปล่านะ ไม่ได้พูดอย่างนั้นครับแต่ความ monopoly เนี่ยมันการันตีเราได้อย่างหนึ่งว่า เมื่อ นะครับเมื่อคลื่นลมสงบ เรือเรือลูกออสเราเนี่ยมันก็จะวิ่งได้ครับแค่นั้นเอง นะ ก็น่าจะเห็นภาพนะครับผมก็อาจจะแจงเป็นภาพเพราะว่าถ้าเรามาคุยภาพใหญ่ top down นะผมถามว่า คุณจะรู้ได้ไงนอกจากเทคนิคใช่ไหม คุณน้องก็ต้องมาบอกคุยกับพี่เทคนิคแล้วอ๋อมันจะหลุดเส้นนี้ไปเส้นนี้นะ จากเส้นใหญ่ไปเส้นเล็กจากเส้นเล็กไปเส้นหมี่อะไรแบบนี้แบบมันก็ไม่จบที่นะนะก็ตามนั้นแหละครับ
แบบนี้เห็นภาพค่ะ เป็น bottom up นะคะ ดูไปว่าอะไรคือสาเหตุของการลงนะคะ แล้วก็ คุณภาพของบริษัทจดทะเบียนที่เราลงทุนกันอยู่เนี่ยนะคะ เขาจะเป็นตัวผลักดัน หรือเขาจะเป็นตัวกดดัน หรือว่าเขาจะเป็นตัวค้ำยันนะคะ เคลียร์มากๆนะคะ